โอ้ยเรื่องไหน
ว่าเจ้า
ยางตายออก
ยางตายเต้เจ้าได้
นั่นไปบางหันนั่น
นั่นอยู่ข้างหลังเจ้า แบบเขียว
นี่เสี้ยนกี้เลยพี่น้องอันนี้วางไปบางหันได้นี่
นี่ก็ไปว่างหัน
นี่โอ้ ปูระ นี่ทั้งรถพีก
แค่ออกแค่ออก
เอ้ย
อ่ะเย็บใส่ยังเบาเด้อ นอนนี่
เออเนี่ย
ใหญ่ฝน เออ ไม่ได้กระดอกกระเดียกครบพ่อคนแม่นะมั้ย
นี่ละ
เอ้ายกมาใส่กล่องแน่เนี่ย
โอ้ย
เอ
ตรงเนี้ย้
ยหนอ
อู้ ใหญ่คักอู้
เงา เงามันนั่น
ใหญ่แห้ง
เออเงามันบ่สับเอาได้เอาแต่อ่อนๆสิได้เงามันทำพี่
โอ้ยพี่
ทำเงาขาพี่ นี่พี่น้อง หามองหันมาสั่นเบ้ยบ่เป็นหน่อยๆเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคน เจอกับลุงน้อยตามฮอยอีสานเจอกับเซียนกี้เซียนกี้
เก็บเห็ดพี่น้อง
ไปเก็บเห็ดมาสั่นเอารถใหญ่ไปมื้อนี่เอารถใหญ่เซียนกี้ไป
ทำไมมีแต่ส่วนนอซ้ำเสาเฮียนสั่นพี่น้อง
แปลวหอดมาใหม่เอาเบิดทุกอย่าง
แม่น เอาเบิด บ่เอาแต่คันแท่หน้าครับกล้าเขา
<laughs> ไอ้น้องไปเบิ่งกันว่าเมื่อนั้นเขาดงพิษมันว่า จะดงพิษกูมือไปเที่ยวกันก็ว่าดงพิษ <laughs> เที่ยวนี้ว่าไปไปเที่ยวนี้ถือว่าแต่ละว่าไปพี่น้องกำลังออกเดินทางครับไปหลายคนอยู่ครับมื้อนี้ ไปพี่น้อง มื้อนี้ไปรถใหญ่
เสี้ยนของบ่ไปเนาะ
ไปยังขอมเรา
เสื้อผ้าเปียก
ขาเราล่าไปแซงเราว่าเรา
ซักเบัดสุดโตสุดเจ็ดเวียก
ขาเราบ่ค่อยดีคู่มื้อนี้ เราก็เลยบ่ค่อยอยากไปอีกอย่างหนึ่งลูกหลานเรามาอยู่นำ
บ่ เออ
พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิว่า คือบ่เพื่อนพญาขอมแน่ไปส่วนเราอยู่ดิ
ขาดเสี้ยนขอม
เราคงบ่ไปเพราะว่าลูกหลานเราบ่ให้ไปบ่จัก
อืม
เพราะลูกหลานเพิ่นมาอยู่นำแล้วครับตอนนี้ลุงน้อยก็เบาใจไปอยู่ กับเซียนกี้แต่กี้ก็ห่วงแต่เราแล้วเราอยู่กับเมียเนาะบ้านนี้
ว่ามันสินักก็เก่าอยู่บ่
แต่บ่ฮู้คือกัน
อายุหลายปานติ
เออ
ลูกหลานเรามาอยู่นำครับ ไปหาเราสองสามเทื่อเลยดิ
ลูกหลานเขาซอยเก็บซอยยังเขา
เที่ยวก่อนก็ไปส่วนเซียนกี้ก็ย่ำย่ำไปส่วนเพิ่นแนวซั่นไปส่วนแล้วก็บ่ไป
ว่าอะไร
แล้วบ่ฮู้จักเลย
เราว่ามัน ยางไม่ค่อยได้ว่าซั่นเราว่า
ยังไม่ค่อยได้
โอ้ย่างไม่ค่อยได้
เออก็เลย ก็เลยบ่บ่ บ่บ่ได้ไปนำกันครับพี่น้องเอฟซีก็
เขาออกจากหนองเตยคือเก่ายังไก่เนาะ
เดี๋ยวไปเติมน้ำมัน
ถามหาหลายคนอยู่ครับ
โอ้ไปมันก็ไป
ออกเดินทางแล้วครับพี่น้อง
เป็นสายเป็นเสร็จเป็นยังสิเลยเดี๋ยวขึ้นนี่ก็ไทยยังสิ
ไปหาคนมื้อนี้ เอ๊ะแต่ผู้น้อยๆ
ยังหนีเมียกี่หน่อยก็มู
ไม่ใช่กี่น้อยก็มัวซั่นไม่เมฆเพิ่นว่า
แต่พูดหน่อยๆสิ
ไม่ฝนเพิ่นว่าเอ้ยไม่เมฆเพิ่นว่า นี่แต่ผู้ ใหญ่ๆผู้น้อยๆนี่พอใหญ่กี่น้อยก็หมู่
กินง่ายกว่าหมู่
ใหญ่ก็หมู่
เนี่ยแล้วเมียเขายังกี่ไงก็มู
เดี๋ยวอย่างนี้
เจ็ดสิบเปิด
แต่ว่าฝนตกอ่ะมันเก็บง่ายเห็ด
เอาเพราะว่านี่ฝนจะไปจะตกจากในบ้านออกมาก่อนนี่
อ่าพี่น้องกำลังเขาไปหอดดงแล้ว
เอาไม่มีงานคนพอ
นี่
โอ้ก็มีกันทางไปมันบ่มีแล้วมันถึงก็จะไป
พูดก็เจ้าแสดงมันเพราะว่าถึงจังหวะแล้วเหมือนนะว่าเห็นคนแนวนี้เด้
มันก็
มีแต่หมู่เฮาได้ไปเหมือน
ดีละตัวไม่เห็นคน
มันกำลัง มันออกหลายอย่างนี่
มันมันแสดงว่ามันออกอะนะความหมายเขาน่ะ
คันเห็นคนมันสิทันเขาบ่นี่
โอ้
ทันนี่เขาเขาก็ไปนี่
ยดงมันโมเมนดงน้อยๆย่างยี่สองมือเราจะหอบบ่ดงอ่ะ
เอาบ่
มันเป็นของเฮาเฮาก็
ว้าย
กล้วยหอมแม่งแนวนี้ต้นแนวนี้
สิได้หรอกว่า
อุ้ยเป็นตะปลูกปั่นกกใหม่ดีแต่ละป่าครับ
เออพอจะตอมมาปลูก
มักปลูกกกใหม่คือบ่มาหาเมียทั้งกี่วะ
มือเลยเด้อวะ
อันพี่น้องเสี้ยนกี่ผ้ารอดง หลงทางหลงไปหลงมานี่สองหอบสามหอบเลยพี่น้องเอ้ย
เขาจกอ่างเก็บน้ำไปบ่ได้
มาถอดวางอ่างเก็บน้ำไปหอดทางขาดไปบ่ได้ย้อนกลับมาอีก
ไปอีก
กลับมาทางนี้อีกไปอีกเอาลองมึงพี่น้อง
ก็ต้อง บ่ได้เก็บดอกเห็ดดิ
เออมารอดงคักมือนี่นี่มันคัก
ขี่รถเลาะ พ่อบ่เนาะน้ำมันรถเติมสองร้อยนี่
อืม
อะไร
มันสิได้เติมน้ำมันอีกอยู่เดี๋ยวนี้ซ่อมมันก็สิเป็นแนวนี่
หอดเมืองอุบล
แต่ว่าเฮือนเขาเจ้ามาอยู่น้ำไห้น้ำนาให้กันในบ้านเฮาอยู่
มันอาจจะโซนโซนอีกดงทั้งหนึ่งนี่ นี่ทางลัดป่ามานี่แม่นแล้วนี่ ทางลัดมาจากหัน นี่ละนี่ละปลาเห็ดละโงก
มันจะไก่เซ่ยับมามา
นั่นคนนี้เห็นเห็ดละโงกแล้ว
มาหาซับหน่อใหม่
บู๊ยตาดีครับ
มาหาซับหน่อใหม่ ตัว อ่านมึงอยู่ไป
ฮอดแล้ว
แล้วว่ามันเปลี่ยนกันหรอ
บ่คือว่าสาธารณประโยชน์
ว่าก็หาก็บ่ยอมบาน
ว่าอย่างกี้มันไปอ้อมไปหาดงได้บ่นี่
อยาก
เออมีต้นก็ย่อมต้นเดียวนี่บ่
เบิดป่า
นี่ก็คักล่ะนี่
นี่ละดงนี่ละ
เออ
นั่นฮอดแล้วพี่น้องดงสรุสลี
ถ้าฉันแล้วว่าให้พอฝ่ายเกิดดอก
ปลาอันปลาดง
เราก็ว่าให้จอดมองต้นก็ย่อมบ่แม่นบ่
ละเมาะ เออตายไปแล้ว
เออมีต้นก็ย่อมต้นเดียวอีหลีนั่นได้ขี่อยู่นั่น
หาหมองจอดก่อนได้ไหมเนาะ
ฮอดแล้วครับพี่น้องมัน
ใส่ละกอไผ่กอไผ่มันอยู่ใส่บาท
อุ่นฟัง
ก็ไฟเขาจังหย่อนลงไปหาเอาก็ได้ดอกพืชดอกก็ไฟเลย
เลาะเซ่พุ่นเนาะ
เออไปหาอยู่ลำเซ่ผมจังคนบ่ค่อยลง
มัน
ฮอดแล้วพี่น้องเห็นเห็ดขมแล้ว
ยายทำ
ยายทำแนมเห็ดขมเห็ดเห็ดขมแล้ว พูด เอ้ย
ไปเก็บเอา
ของแท้เลย
ตัวมันเปิดเด้อมันเปิดว่าไร
ของแท้ของแท้
ไปเดี๋ยวโลดเพราะว่าข่อยบ่กิน
เห็ดขมนี่แล้ว เอ
จะดอก้มันใหญ่ๆแข็งๆ
ย ลงรถก็ได้แล้วแม่พี่น้องเอ้ยเห็ดขม นั่นเหยียบแล้วนั่น เก็บเอาเก็บเอา
พักแม่ เอากันปันกระจกรถคือบ่ปิดนี่
เอาเก็บเห็ดขมอยู่ยังวะ นั่น
ใส่ถุงมาให้ไป
ไอ้ถุงก่อนบ่
เอากระสอบมาเอากระสอบมา นี่ดอกหนึ่ง
ย่างเขามา จะบอกสุดดงพี่น้อง ต้นเห็ดเห็ดจักดอก <laughs> ถือตัวไปอีกแล้ว ถือตัวอีกแล้วเสียนกี่ตัวไว้ถือตัวอีกแล้ว มันเห็นเห็ดจักดอกอยู่นี่ อันนี้ก็ ไปหาแล้วแถวบ่มี เออกันบ่กลับไปทางพุ่น
บ่มี
บ่มีข่อยหาแล้วทั้งนี้ ข่อยหามึงแล้วบ่มีนอจักนอ กลับคืนตัว ออกไปหารถพุ่นแล้ว มันบ่ออก ห้อยเคลียร์ก็บ่บ่ค่อยเฮ็ดปานใด เฮ็ดพอ เคลียร์บ่
เกี่ยวมัน
เคลียร์หม้องนี้ไปก่อน เฮ็ดพอ นั่นบ่ฮู้ว่ามันมีจักดอกแต่ว่าเห็นดอกเดียว เห็นบ่ เฮ็ดปวกบอกเขาว่าเฮ็ดปวก เกี่ยวแล้วก็แน่มองเดินน่ะมือลูกเอามีจักดอก มันก็สิออกตัวดอกเดียวว่ะ
ดอกเดียว
เฮ็ดดอกเดียวแม่นบ่ น่ะ นี่มีดอกเดียว มีดอกเดียวอีหลี นี่พี่น้องบ่เห็นดนเลยพี่น้องแนวนี้ เขาเอิ้นว่าอิหยังก็ หม้องต้มเกลือน่ะนะนี่ มีสองอันครับ ห้างห้างเกลือหรืออิหยังเขาเอิ้น สามอันเห็นไหม ที่บ้านลุงน้อยบ่เห็นดนเลยเด้ บ้านเฮาบ่มีบ่มีดนแล้วแนวนี้ รางเกลือ เอาอัน เอาขี้เอียดมาใส่แล้วก็ต้มเอ้ย เอาน้ำเทใส่มันก็หยดหยดลงมาเอาแหเอาเอาไหใส่หันเป็นห้างลงมามันว่า นี่มันก็จะเป็นเกลือเอาไปต้ม เอาน้ำไปต้มเป็นเกลือ เกลือกระท่อ นี่ครับผู้ใดบ่เคยเห็น ลูกหลานอาจจะบ่เคยเห็นดอก บ่เหมือนบ่มีแหล้วครับ พี่น้องออกมา จากดงแล้วล่ะ มันบ่มีเห็ด เดี๋ยวพากันไปดงไม้ร่องมึงครับ บ่ได้เห็ดเลยก็ได้ดอกสองดอก บ่มีเห็ดครับสิไปดงไม้ล่องมึงเชียนกี้กำลังกลับรถไปกลับรถครับ
โอ้ยบ่มีปกติน้ำแข็งเนาะอยากกินน้ำแข็งค่ะ
กำลังสิอพยพ พี่น้องอพยพไปดงใหม่ ไปพี่น้อง เดินทางต่อ
สังเกตอาการเด้อ ยาความดันก็บ่ได้กินมื้อนี้
เดินทางต่อครับพี่น้อง บรรยากาศ ความแห้งแล้งเขาว่ามันแห้งแล้งนะครับก็ตกอยู่แต่มันตกบ่ บ่ทันโห น้ำในห้วยในห้องก็มันเต็มอยู่ดอก เชียนกี้พาไปอีกดงนึงครับ ไปหาหน่อไม้หรือไปไสน่ะแล้วแต่เรา ไปเบิดครับ ไปไสก็ไปกัน ไปหาแนวกินบ่แย่งหรอกครับพี่น้อง ไปไสก็ไป เสียนกี้พาไป หน่อยนั่งข้างหลังครับ พี่น้องบรรยากาศ แวะซื้อนมเย็นซื้อน้ำซ่ากาแฟกิน ซ่าบักนอกบักนาวครับ
แบกปั้นเหมือนกับลูกว่า แบกปั้นเหมือน บ่ปานบ่ปานอันนี้ คือจังชาบักหน้าของสิผู้ใดสิไปปั่น
อ่า อัดกาแฟพี่น้อง เข้มๆบ่ล่ะ กินกาแฟ
สั่งอิหยังน่ะ
กาแฟครับ แฟพี่น้อง เก็บดีครับ ไปต่อครับ ฮอดบองหาหน่อไม้ครับ นี่แหละแถวนี่แหละ ปลาหน่อไม้ ไปพี่น้องลงไปหามัน พี่น้องนอใหญ่ครับนี่ พูดอะ เธอเลย จับเนาะคิดแกนออกก่อนยังจะเอาเบิด เขาส่วน
เออนั่นแน่ น่าบ่ไปซับอ้าว
แต่เราไปแล้วนี่บ่ เห็นบ่เฮ้ยเจดีอยู่ นั่นละ ทำแข่ง แสดงว่าควรจะมีคนมาหาหมอง ซับซับเอาแต่หมองอ่อนๆมันไป พี่น้องเห็นบ่น่ะแดงจึงขึงซ้ำแข็งนี่ ก็เจ้าบ่เห็นซื่อๆเด้ ซับเอาครับโอ้ยพี่น้อง
ทั้งหุ่นกระดงด้วยกัน
เหงาเลย
หอดบ่ได้แถบป่าบักเหงาอยู่นี่ติ
<laughs> ป้าผมเหงาอยู่ดิ เศร้าไม่แห้งจะเข้ายกพักยก พักยกแล้วก็ยังสิลุยต่อ
มาได้แท้
ได้ผู้ละกระสอบแล้วสิเอาผู้ละสองสามกระสอบมาเลย
เอารถปิ๊กอัพหนึ่ง
บุ้ ย มันมันมันขี่เกาเขาหนามาหอดขี่เกาเขาบานเพิ่งไปเห็นผู้พูดแต่ว่าเขาเขาไปอยู่แต่ว่าเขาบ่ลงไปไกลเซ่เขาไปริมๆเขาไอ้เขาไปอยู่สูงๆแต่ว่าซุ่มไก่เซ่มีแต่หน่อย
บ่เขาเอาไปแล้วคิดว่าเขาก็สิจะซับระยะบ่ไกลมันสิพ่อ
เออที่พ่อขาย
เขาสิพ่อการเขาไปเอาช่วงคุณมามันก็สิบางทีอาจจะเหลือเขา
เพราะว่าเขาเจ้าหาหาขายนะแต่พวก ลุงหน่อยนะหาไปเฮ็ดกิน
พวกเฮา
ซุปแล้วก็เฮ็ดหน่อไม้ส้ม นะนะกอมัน ไปเถอะแกงใส่ไก่ใส่ปลาปลาจะอยู่ใส่ดอก ย่าม
อยู่ในเซ
เออเดี๋ยวพักจะเข้าครับเดี๋ยวจะเดินทางต่อ ครับพี่น้องหลังจาก พักผ่อนเศร้ามีแห้งแล้ว ลุยต่อครับ ลุงหน่อยวิ่งแบบ เหงื่อออกแบบโอ้ยสุดๆเลยครับเมื่อย แต่ว่าก็สู้เก่าครับ นี่ครับพลังนี่มีหน่อไม้อยู่นี่เดี๋ยวไปหาก่อน ก็จะไปหารัดกันผลแล้วก็นัดกันปากทาง พี่น้องรอบไง รับขึ้นมาอีกมันเลิกพด เออ นี่แหละ เออ นอใหญ่ครับเอายกขึ้นมาได้ ยกใส่กล่อง นั่นพี่น้องหนองใหญ่ ยังอีกหนอหนึ่ง หน่อใหม่หน่ออีกพี่น้อง หนอใหญ่ หน่อใหญ่ไปป่าเด้ หนอใหญ่ ใหญ่ครับ พี่น้องเอ้ย ดูดิ ซับได้ได้ ว้าว ใหญ่ครับ ยังยังยัง เปียเอ้ย ของแท้เลยครับ ของแท้ของแท้ เอา โอ้ยพี่น้องเมื่อยสุดๆเลย <laughs> ที่แรกว่าสิพากันมาหาเห็ดแล้วล่ะ แต่ว่าก็หาหน่อไม้นำบ่ซั่นหน่อไม้คือสำรองกันนะ บานนี่มาหาแล้วมันบ่มีมันบ่มีเห็ด
ทำไมเป็นรักบ่
การเป็นหน่วยเป็นหลักไป <laughs> ได้ผู้ละหลายเด้พี่น้อง แต่ว่าถาเชียนกี่ก่อนเพิ่นเพิ่นม่อนเข้ามา
หน่อใหม่เป็นรัก
เออกลายเป็นหน่อไม้เป็นหลัก แต่ละคนนี่วะ บ่ติงมาแรงนอน ซ้อมมึงคักล่ะ
สำขาไว้
ซ้ำขาไว้ว่าซั่น เดี๋ยวถาเชียนกี่ก่อนครับพี่น้อง โอ้พี่น้องคัก แม่เมียกับแม่ฝนเชียนกี่ยังพอออกมาอยู่ ให้แม่ให้เมียได้แบกสอบ บ่บ่แบกเด้เชียนกี่สลัดคือหยังนี่ เราว่าเมียเราผู้ใหญ่ โอ้ย
โอ้ยเนาะแต่ก็สิออกลงไป
พี่น้องเชียนกี่เชียนกี่สลัดสลัดเด้ เออ เพิ่นว่าเมียเพิ่นผู้ใหญ่นะ เพิ่นเลยให้ให้เมียเพิ่นแบก
เดี๋ยวน้องเขายังเขาแบกครับ
เออเจ้าของผู้น้อยว่าซั่นได้เมียผู้ใหญ่มันดีแนวตัวบ่ได้แท้
โรคหยังเด้
อืม
นี่จะโรคตับจาง
แต่โลกซับจางว่าซั่น
กับโรคขี้ข้าน
<laughs> อ้าวเศร้ามีแห้งข้าวเดียวมันก็เศร้ามันก็เศร้าดอก
ขาลอย
นั่งซะก่อนนั่งซะก่อนหาเชียนกี่ เชียนกี่มาแล้วเป็นจังได
เนี่ยตัวสามหวยพุ่น
ขามวยหมอหั่น
หมูเขาออกมาเมิด
โอ้ยถ่ายจังไหนกระสอบนักอีตายเนาะแบก
หาจนว่า
โอ
ได้ย่า
เหย้า
้ย
งมากเลย
เป็นจังได ยางตายออก
ยางตายเต้เจ้าได้
นั่นไปว่าหันนั่น
นั่นอยู่ข้างหลังเจ้า แบบเขียว
นี่เซียนกี่เลยพี่น้องอันนี้วางไปวางหันได้นี่
นี่ก็ไปว่างหัน
นี่โอ้ ปูระ นี่ทั้งรถผีอีก
เทออกเทออก
เนาะ
เอ
อ่ะเย็บใจยังมาเว้าเด้อ
้ย
เอากระเทออกเบิ่งเด้อ
ข่อยซับปลายมันออกเด้ ข่อยสร้างมันปักกัน
จังบ่ทางตีเออแม่นอยู่
สร้างมันปักกระสอบ
แม่มันเหลี่ยม
มีเวลา
โอ้ยซับเบิดข่อยบอกว่าอย่าทำซับซับเด้อซับเด้อ
เป็นยังไงยายทำ
ว่าตายยัง
เป็นยังไง
เสียบ่หลอด
ว่าตายยังยัง ข่อยผ้าขึ้นมาก็ย่านแล้วย่านนี่ฝังข้าหันข่อยฝังไว้รถได้ข่อย
เขียนไปแล้วบ่
เออเขียนป้ายปักปึ๊บโหลดไม่ใหญ่ทำ
เอออยู่นี่เด้อ
นอนนี่
<laughs> เออเดี๋ยว
ยายฝน
เออ
มันนี่กระดอกกระเดียกครบพ่อคนแม่นะมั้ย
เอ้ายกมาใส่กล่องแน่นี่
โอ้ย
เอ
มึงเนี่ย้
ยหนอ
อู้ ใหญ่คักอู้
เงา เงามันนั่น
ใหญ่แห้ง
เออเงามันบ่สับเอาได้เอาแต่อ่อนๆสิได้เงามันทำพี่
โอ้ยสิ
ทำเงาขาพี่
โหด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 
ทางเขาได้นี่สิเบื่อเลยพี่น้องบ่ไหวบ่ไหวแล้วเมียว่าไม่ใช่ทำว่าบ่ไหวแล้วเช่นกี่ก็มาแล้วครับ ก็นี่แหละครับได้ได้ได้หน่อไม้นั่นล่ะแนวได้
ได้พละสองสอบ
ฝนผู้เดียวสอบหนึ่ง
ผู้ละ ผู้ละสอบอยู่ไปเฮ็ดหน่อไม้สมไปไปตะเค็ดไปตะกินนั่นล่ะ ก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม ชีวิตของคนอีสานกันสิแหละครับ หากินตามฤดูกาล มือใดมือบอที่แรกว่าสิมาหาเห็ดนั่นล่ะเห็ดบ่ออกก็ลวงใส่ลงไป
สมหนา
ได้หยังเก่าครับ
สมหนางบ่มีบ้านใช่ไหม
เออ พอเฮียขอมเนี่ยบ่ต้องถามแล้วเราดอกเพราะว่าลูกหลานเรามาอยู่นำแล้วก็คือสิบ่ได้ เราส่วนแล้วลูกหลานเขาเอาไปมานะเพิ่นเพิ่นเฒ่าแห้งแล้ว ฝากขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ลุงน้อยตามฮอยอีสาน ก็สิเห็นช่วงนี้สิเห็นเชียนกี้กับลุงน้อยเรื่อยๆแหละครับ ก็คลิปหน้าจังเจอกันไหมครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สีเมื่อแล้วครับพี่น้อง นี่พี่น้อง หามองหันมาสั่นเบ้ยบ่เป็นหน่อยๆเลยครับ คัก สองกระสอบ